สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องของกุ้งนางหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า พิมพ์ใน YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าโบ้กุ้งออนทัวร์นะคะ อ่า กุ้งจะหาคลิปวิดีโอลง ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็คือกำลังเปิดช่องใหม่นะคะ ก็คือมารายงานตัว ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มันมีช่อง YouTube เนี่ย คือเราต้องทำคะแนนคือผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็การดู สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ถึงจะเปิดสร้างรายได้
ขอบคุณค่ะ
ของช่อง YouTube ได้นะคะ อ่า ยังไงฝากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนกดติดตามให้กุ้งหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
เข้าไปใน YouTube นะคะ ก็คือพิมพ์คำว่าโบ้กุ้งออนทัวร์ค่ะ คือจะหาคลิปวิดีโอลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูเรื่อยๆนะ ก็คือเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เอง วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ สิบสอง นะคะ สิบสอง กันยา
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งรำคาญกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือให้กำลังใจหน่อยนะ ค่ะ กุ้งมารายงานตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากให้กำลังใจหน่อยนะคะ